พระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่า การที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 18 พระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่า การที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 18 อับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่า ยาเวห์ยีเรห์ อย่างที่เขาพูดกันทุกวันนี้ว่า ทรงจัดไว้ให้บนภูเขาของพระยาเวห์ ปฐมกาลบทที่ 22 ข้อ 14 อับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่า ยาเวห์ยีเรห์ อย่างที่เขาพูดกันทุกวันนี้ว่า ทรงจัดไว้บนภูเขาของพระยาเวห์ ปฐมกาลบทที่ 22 ข้อ 14 พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดี ดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ปฐมกาลบทที่ 50 ข้อ 20 พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดี ดังที่เป็นอยู่วันนี้ คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ปฐมกาลบทที่ 50 ข้อ 20 พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าจะเห็นหน้าของเราไม่ได้ เพราะมนุษย์เห็นหน้าเราแล้วจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ อพยพ 33 ข้อ 20 พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าจะเห็นหน้าของเราไม่ได้ เพราะมนุษย์เห็นหน้าเราแล้วจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ อพยพ 33 ข้อ 20 จงลุกขึ้นคำนับคนผมหงอก และเคารพผู้อาวุโส และจงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า เราคือยาเวห์ เลวีนิติ 19 ข้อ 32 จงลุกขึ้นคำนับคนผมหงอก และเคารพผู้อาวุโส จงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า เราคือยาเวห์ เลวีนิติ 19 ข้อ 32 โมเสสเป็นคนถ่อมใจยิ่งกว่าคนทั้งหมดบนพื้นแผ่นดิน กันดารวิถี 12 ข้อ 3 โมเสสเป็นคนถ่อมใจยิ่งกว่าคนทั้งหมดบนแผ่นดินโลก กันดารวิถี 12 ข้อ 3 ห้ามเอาตะกร้อครอบปากโคเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่ เฉลยธรรมบัญญัติ 25 ข้อ 4 ห้ามเอาตะกร้อครอบปากโคเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่ เฉลยธรรมบัญญัติ 25 ข้อ 4 เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป โยชูวา 1 ข้อ 9 เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป โยชูวา 1 ข้อ 9 ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล ต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ ผู้วินิจฉัย 21 ข้อ 25 ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล ต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ ผู้วินิจฉัย 21 ข้อ 25 ให้เด็กนี้ฟื้นฟูชีวิตของเจ้า และเลี้ยงดูเจ้าเมื่อชรา เพราะว่าเด็กคนนี้เกิดมาจากบุตรสะใภ้ที่รักเจ้าผู้ประเสริฐกว่าบุตรชาย7คน นางรูธ 4 ข้อ 15 ให้เด็กนี้ฟื้นฟูชีวิตของเจ้า และเลี้ยงดูเจ้าเมื่อชรา เพราะว่าเด็กคนนี้เกิดมาจากบุตรสะใภ้ที่รักเจ้าผู้ประเสริฐกว่าบุตรชาย7คน นางรูธ 4 ข้อ 15 และพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ 1 ซามูเอล 18 ข้อ 7 และพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ 1 ซามูเอล 18 ข้อ 7 ราชวงศ์ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะตั้งมั่นอยู่ต่อหน้าเจ้านิรันดร และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงนิรันดร 2 ซามูเอล 7 ข้อ 16 ราชวงศ์ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะตั้งมั่นอยู่ต่อหน้าเจ้านิรันดร และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงนิรันดร 2 ซามูเอล 7 ข้อ 16 พระองค์ทรงมีมเหสี700คน และนางห้าม300คน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย 1 พงศ์กษัตริย์ 11 ข้อ 3 พระองค์ทรงมีมเหสี700คน และนางห้าม300คน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย 1 พงศ์กษัตริย์ 11 ข้อ แต่ข้าเองทราบว่าพระผู้ไถ่ของข้าทรงพระชนม์อยู่ และในที่สุดพระองค์จะทรงปรากฏบนแผ่นดินโลก โยบ 19 ข้อ 25 และข้าเองทราบว่าพระผู้ไถ่ของข้าทรงพระชนม์อยู่ และในที่สุดพระองค์จะทรงปรากฏบนแผ่นดินโลก โยบ 19 ข้อ 25 บุคคลผู้เป็นสุขคือ ผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย สดุดี 1 ข้อ 1 บุคคลผู้เป็นสุขคือ ผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย สดุดี 1 ข้อ 1 เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่แห้งเหี่ยว ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น สดุดี 1 ข้อ 3 เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่แห้งเหี่ยว ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น สดุดี 1 ข้อ 3 ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ สดุดี 119 ข้อ 11 ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ สดุดี 119 ข้อ 11 จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง สุภาษิต 3 ข้อ 5 จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง สุภาษิต 3 ข้อ 5 เพราะเมื่อมีสติปัญญามากขึ้น ก็มีความทุกข์ระทมมากขึ้น และบุคคลที่เพิ่มความรู้ก็เพิ่มความเศร้าโศก ปัญญาจารย์ 1 ข้อ 18 และเมื่อมีสติปัญญามากขึ้น ก็มีความทุกข์ระทมมากขึ้น และบุคคลที่เพิ่มความรู้ก็เพิ่มความเศร้าโศก ปัญญาจารย์ 1 ข้อ 18 จงแสวงหาพระยาเวห์ขณะที่จะพบพระองค์ได้ จงทูลพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ อิสยาห์ 55 ข้อ 6 จงแสวงหาพระยาเวห์ขณะที่จะพบพระองค์ได้ จงทูลพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ อิสยาห์ 55 ข้อ 6 ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยยั้งหยุด และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก เพลงคร่ำครวญ 3 ข้อ 22 ถึง 23 ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยยั้งหยุด และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก เพลงคร่ำครวญ 3 ข้อ 22 ถึง 23 เพราะเราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา เราประสงค์ให้รู้จักพระเจ้า ยิ่งกว่าประสงค์เครื่องบูชาเผาทั้งตัว โฮเชยา 6 ข้อ 6 เพราะเราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา เราประสงค์ให้รู้จักพระเจ้า ยิ่งกว่าประสงค์เครื่องบูชาเผาทั้งตัว โฮเชยาบทที่ 6 ข้อ 6 สองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือ นอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน อาโมส 3 ข้อ 3 สองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือ นอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน อาโมส 3 ข้อ 3 ดูเถิดคนหยิ่งจองหองจิตใจภายในเขาไม่ซื่อตรง แต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ ฮาบากุก 2 ข้อ 4 ดูเถิดคนหยิ่งจองหองจิตใจภายในเขาไม่ซื่อตรง แต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ ฮาบากุก 2 ข้อ 4 แต่พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์เถิด ฮาบากุก 2 ข้อ 20 แต่พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์เถิด ฮาบากุก 2 ข้อ 20